วันนี้ก็ถือว่าตี driver ได้ดีกว่าวันผ่านๆมานะคะ ก็รู้สึกว่าสามารถ hit fairway มากขึ้น แล้วก็เอาตัวเองไปอยู่ใน position ที่สามารถตีบุกเข้าธงได้มากขึ้นค่ะ ก็น่าจะพอคุ้นเคยกับสนามมากขึ้นมั้งคะ เพราะว่ามีโอกาสได้ซ้อมมา 2 วัน แล้วก็ได้เล่นรอบแรกไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตั้งมั่นใจมากขึ้น แล้วก็กล้าบุกธงมากขึ้น แล้วก็ละเอียดละออในเรื่องแบบรอบกรีนมากขึ้นนะคะ ก็ดีใจนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามไม่ดู leaderboard มากเกินไป พยายามจะโฟกัสใน plan ที่วางแผนเอาไว้อะค่ะ พรุ่งนี้ก็จะพยายามเล่นให้เหมือนวันผ่านๆมา แล้วก็ stick to the plan ค่ะ ก็อาจจะมีกดดันบ้าง แต่จะพยายามไม่โฟกัสที่ result มากเกินไปอะค่ะ ก็คิดว่าน่าจะพยายามเล่นเหมือนที่ผ่านๆมาค่ะ โฟกัสหลุม like hole by hole อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะคะ แต่พรุ่งนี้อาจจะต้องดูหน้างานอีกทีนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วก็จะพยายามใช้แผนเดิมแหละค่ะ ค่ะก็เหลืออีก 1 วันแล้วนะคะสำหรับแมตช์แรกก็สามารถติดตามเราได้ทั้งผ่านทางทีวี Leaderboard หรือว่าจะมาเชียร์ที่นี่ก็ได้นะคะ ส่งแรงใจมาให้พวกเรานักกอล์ฟคนไทยทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ